ไปตามพวกเขาด้วยอ่ะ เชื่อป่ะ เราบอกโอ้ยเอาอยู่นี่ เชื่อป่ะล่ะ ข้างล่างปล่อยเลย
มายัง มายัง ใครเข้ามาแล้วฮะ ใครเข้ามาแล้วมั่งเอ่ย มาฮะ มาต่อกัน
อันนี้มันไลฟ์มากแล้วนะเนี่ย
สวัสดีจ้า ดูต่อ สวัสดีครับ ดูต่อฮะ จนจบฮะ จนพี่น้อยบอกพอแล้ว
นั่นมึงจะไปไหนไหมเหรอ ไปแล้วเหรอ
ไป ไป รอเขามาตาม รอพี่ต๋องมาตาม
โอ้ ต้องให้รอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาค่ะ มาแล้วฮะ มาแล้ว
มาค่ะที่รัก เอาเลยจ้า
นู่นทางนู้นมีคนหานะ ฝั่งข้ามสะพานไปนู่นฮะ มีคนหาอยู่นะ สวัสดีครับ ป๊อปปี้คนหล่อ สวัสดีครับ
โทรศัพท์ผมก็อยู่หน้ารถ
สวัสดีฮะ ชอบดูการหาปลามาก ขอบมากครับพี่ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบมากครับ ถ้าป๊อปปี้ไม่ไลฟ์พี่ไม่ดูหรอก ชอบป๊อปปี้ค่ะ ขอบมากครับ คุณนายตื่นสาย นี่ตั้งชื่อเหมือนดอกไม้เลย แสดงว่าสวย
แสดงว่าตื่นสายจริง
<laughs> แล้วบ่าวบอกแสดงว่าตื่นสายจริง มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีน้องป๊อปปี้ น้องบ่าว พี่น้อย น้องบ่าว ยุด้วยนะฮะ อีกคนนึง บ่าวต้องเดินหลังนะ สวัสดีจ้าแอด สวัสดีครับ ต่อ มาต่อฮะ ต่อจากเมื่อกี้ลงปุ๊บขึ้นเลย สวัสดีครับ อ๋อ ชื่อมะลิ อ๋อครับ นี่มะลิยิ่งไปใหญ่เลย เป็นดอกไม้วันแม่นะฮะ มะลิ ในนั้นแหละ ในนั้นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรอะ ยุ
แหเนาะ จับปลานอกแห
จับปลานอกแหอีกแล้ว จับปลามือเปล่ามาแล้วครับ พี่เคสน้อย สวัสดีฮะ มาต่อฮะ
เบาเลย
อุ้ย <laughs> ลื่นลื่น ติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องป๊อปปี้ด้วย ขอบมากครับพี่
โดดหนี
คุณนายตื่นสาย สวัสดี อุ้ย ปลามันโดดออกจากแหมาชนผมอะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเปียด้วยนะครับ กันด้วยนะครับ ขอบมากครับ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้พวกเราด้วยนะฮะ ทีมงานพี่เลี้ยงแล้วก็ บุคลากรหลายๆท่านนะฮะที่บ้านหมอปลานะฮะ คอนเทนต์ไม่ซ้ำเดิมแน่นอนฮะถึงมีซ้ำเดิมแต่เราก็ พยายามที่จะทำให้มันน่าสนใจที่สุดนะครับผม สวัสดีอีกรอบจ้าสวัสดีครับพี่ ชื่อมะลิอ๋อพี่มะลินะฮะ
มะลิอะไรเอ่ย
มะลิมะลิดอกมะลิ
มะลิโตหรือว่ามะลิ
พี่ดอกมะลิ พรุ่งนี้พาเอกมาด้วยน้ำตื้นเอกเล่นได้ได้ <laughs> ได้ เบา เบา
เหลือเหี้ยทอดในขยะ ถามว่ามีปลาไหมก็มี
อ๋อเพิ่งเข้ามาชมใช่ไหมพี่สวัสดีครับพี่ประกิตสวัสดีครับ หัน อยู่นู่น
เปิดแมงวันเข้าตาด้วยเนี่ย
ฮะ
ของให้อาหารปลา
ขี่รถวนไปวนมา
เป็นกำลังใจให้แอดบ้านเราครับขอบมากครับขอบมากครับ ประธานมันม่วงตื่นยังตอนผมมาออกมายังไม่เห็นเลยนะฮะปกติถ้าเขาตื่นอ่ะมันจะได้ยินเสียงก่อน ตื่นหรือว่ายังไม่ได้นอนมีแค่สองอย่างฮะท่านเอกคือคง
แล้วไปแกล้งเลย
<laughs> น่ะจะโยนไปข้างหน้าทำไมยุ น้องขอไลฟ์อ่านทุกเม้นเพื่อ ให้คนดูเข้า ใช่ใช่ฮะผมก็พยายามอ่านทุกเม้นต์นะฮะ บางทีอ่ะสมัยแต่ก่อนผมเข้าไปดูนะ บางคนไลฟ์ไม่อ่านเม้นต์ให้เราเนี่ยก็น้อยใจเหมือนกันเล็กน้อยถ้ามีโอกาสผมก็จะอ่านทุกเม้นต์นะฮะ ห้า
ไอ้บ่าวมึงไปยืนอะไร
ไวนะตื่นแล้วอ๋อตื่นแล้วสภาพยังเหมือนเดิมไหมฮะ
มึงไม่ยืนหรอก
สภาพยังเหมือนเดิม
ตกปลาเนี่ย
ไม่เอ่ย
แอบอะไรมึงอะ กลัวเปียก
เอาเงียบเลยนี่
แอดพูดเก่งเดี๋ยวนี้ มีที่หลบตัวเยอะใช่ครับ
กูแทงหวยไม่ถูก
อ๋อเอกแอบเก่งใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมตาฟางละ
จับ
เนี่ย
ใช่ใช่ฮะ ตอนช่วงนี้ เขามีที่หลบเยอะมากพี่น้อยหวันแหเก่งจังโอ้เขาเก่งอยู่แล้วพี่น้อยเป็นคนชอบ หากินนะฮะป๊อปปี้ฝากดูแลเอกเลยนะ ฝากดูแลเอกเลย นะคะขอบคุณมากที่เห็นดูแลเอก ดีๆครับผมก็ช่วยกันดูแลทุกคนนะฮะทำไมพี่ยุเหมือนแฟนหนูเลยเพราะชื่อยุเหมือนกัน <laughs> อ๋อ โอเคฮะ
นะครับ
ใช่ครับก็ผมก็อยากอ่านแหละอยากอ่านเพื่อให้คนดูเขามีส่วนร่วมนะฮะ ใช่ใช่น้องแอดตกลงเบิร์ดเขาไปอยู่ไหนเบิร์ดกลับไปอยู่บ้านนะฮะ ใส่ชุดนอนเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ผมนึกว่าไปเปลี่ยนชุดแล้ว กลัวทักผิดอ๋อฮะอาชีเป็นไงบ้างอาชี อาชีเมื่อคืนก็ ผมแอบไปห่มผ้าให้อยู่นะ อะไรนะพี่ วิธีเขาบอกว่าเขาจะโชว์วิธีจับการจับปลามือเปล่าแต่หลุดไปแล้ว
อะไร
พี่น้อย
อะไรมุก
ยังไม่หลุดอีกเหรอ ป๊อปปี้อายุเท่าไหร่31ฮะสวัสดีเช้าจ้าสวัสดีครับ อะไร นี่ ปลาช่อน กับอายุ31นะวันที่19ธันวาเต็ม31
จับปลา
อู้ข้างหน้าเต็มเลย
ใช่ฮะคลองนี้เลยที่พี่หมอปลาเคยมาเล่น
ปูละลงเต็มเลยนะ
ก็คลองนี้ฮะคลองนี้แหละ ทุกๆปีแต่ปีนี้ปลาน้อย ปีนี้ปลาน้อยฮะ ปีที่แล้ว ปลาน้อยแต่ไม่น้อยนะ
พบรักที่กองนี้ป่ะ
<laughs> พบรักที่คลองนี้เจ้าบ่าวใครเคยดูมั่ง
ไอ้บ่าวไอ้บ่าว ไอ้บ่าว
<coughs>
ผมพบรักที่กองแสนแสบครับ
ขออนุญาตนะฮะ จับถึงให้ค่ะ <laughs> แกงอะไรปลาช่อน ถ้าตัวใหญ่ก็ทำห่อหมกก็อร่อยนะฮะ วันนี้เอกไปเที่ยวโกตองใช่ไหม ผมยังไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่านะ ชุดนอนท่านประธานยังอยู่จ้าแต่พูดกระจายแบบนี้ น่าจะนอน
นอนน้อยอ่ะ
ยังไม่นอน <laughs> นอนแต่นอนน้อย สวัสดีค่ะแอดเมียสวยนี่ใครบอกว่าเมียสวยครับ
อ้าวมีเมีย
เมีย
อ้าวงานเข้า
แล้วเหรอ
เมียสวยอยู่แล้วเมียสวยฮะ เราต้องชื่นชมว่าเมียสวย
แอดมีเมียแล้วเหรอ
มีแล้วฮะมีแล้วฮะ ป๊อบบี้บ่าวเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลใครคะ บ่าวมีเคสที่มาใหม่ได้2 วันนะฮะ2 วัน พี่คนที่มาใหม่ได้2 วันอาฉีเป็นไรเปล่าครับ
อ๋อ
ไม่เห็นหลายวัน
เตรียมมาไม่
อาฉีอาการไม่ค่อยดีฮะ
เจอ
อาฉีคือพูดง่ายๆว่าอาฉีหลุดอยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยจูนกลับมาใหม่นะฮะ ชุดนอนยังครบแอบไปส่องมาอ๋อครับผม ดีใจนะเป็นน่าจะเป็นเขาน่าจะชอบด้วยแหละ ถ้าชุดไหนไหนเขาไม่ชอบนะ นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> มีเมียเยอะ มีเมียและแย่จัง <laughs> ตายไม่มาเหรอครับ ต่ายไม่ได้มาครับนี่ฮะมาทีมงาน พี่น้อยยุแล้วก็บ่าวแล้วก็พี่หมอปลาขึ้นไปแล้ว พี่หมอปลาขึ้นไปแล้วนะฮะ พี่หมอปลามาก่อนพวกเลย แล้วขึ้นไปก่อนพวกเลย ทองเอกกลับ ไปแล้วเหรอครับทองเอกน่าจะกลับแล้วกลับยังยุ
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วฮะ
ถึงบ้านแล้ว
กลับไปอยู่บ้านแล้วนะฮะ จะขอให้น้องหายไวๆนะฮะได้ปลาเยอะไหมคะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะแป๊บหนึ่ง พี่น้อยกำลังปลดปลาอยู่ ตอกบัตรแล้วนะป๊อปปี้ขอบมากครับพี่ประกิตเจอกันอีกแล้วนะฮะสวัสดีด้วยนะฮะ เถียงกับป้าย่าบอกป้า ไม่รักผม <laughs> ท่านประธานดูอาการแล้วเมื่อคืนน่าจะนอนน้อย ถ้ามีเถียงแต่เช้าเนี่ย นะฮะไม่รู้วันนี้จะไปได้หรือเปล่า ไปโกตองได้หรือเปล่า ตอนหัวค่ำเมื่อวานเกิดอะไรเสียงดังอ๋อไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไรฮะ ไหนบ่าวเอาปลามาให้ PPFC ดูหน่อยเลย นี่ฮะ ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะฮะ
อุ้ย ไม่อยู่
ปลาอะไรอะ
ปลาบูปลาบู
ปลาบูตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการจับปลามือเปล่า มาแต่เช้าหนีเข้ากรงซักผ้า <laughs> หมกปลาก็อร่อยค่ะนะครับผม
นู่นแหละอยู่ตรงไม้
ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามากันกี่คน อยู่กันกี่คน ตอนนี้น่าจะอยู่ กี่คนเดี๋ยวผม ไลฟ์หน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมนับมาให้ <coughs> รอเอกถูกหวย มา2 งวดนี้ ครบวันเกิดด้วย16 ธันวา Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะฮะ16 ธันวาผม19นะ ผมคนชัยนาทบ้านเดียวกับเสี่ยเปียอ๋อสวัสดีครับพี่นะ ฝากเข้ามาชม <coughs> กันทุกไลฟ์ด้วยนะฮะ ทุกวันนี้เข้าใจภาษาเอกมากกว่าแฟนอีก <laughs> ทุกวันนี้ดูเอกอย่างกับเป็นซีรีส์ใช่ไหมพี่ <coughs> แสดงว่าช่องหมอปลาแฟมิลี่ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมฮะ มีใครเป็นพิธีกรน่าจะเป็นป้าย่ากับพี่นุ้ยใช่ไหม ตอนเช้าๆอย่างนี้
ห้องน้ำครับ ห้องน้ำครับ
เดี๋ยวแห่นี้ได้เยอะไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ เราวนวนวน นี่พอได้อยู่นะฮะพอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้หวานเลย
หวานเลย ได้ไม่เยอะอ่ะ พี่น้อยบอกหวานต่อเลย หวานต่อไม่รอแล้วนะ
หวานต่อบ้าเลยหวาน
หวานแหบอกไม่ใช่หวานต่อหวานแหโอ้
ต่อก็ต่อ
<laughs> นู่นอยู่ข้างหน้าฝายเยอะเลยใต้สะพานเดี๋ยวมาดูใต้สะพานครับปกติปีที่แล้วใต้สะพานผมมากับพี่น้อยเยอะมาก ตรงเนี้ย เบาหนักไหม
หนักครับ
หนักอะไรครับ
ตอนนี้เริ่มหนักตาแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้เริ่มหนักปลาเลยฮะใหม่ๆบอกว่าหนักน้ำ ก็พอได้ฮะพอได้ นี่ใต้สะพาน เอ้ย ใต้สะพาน <laughs> น้ำเย็นมาก โอ้ยจะล้มจะล้ม ใต้สะพานปลาเยอะไหมเอ่ย เดี๋ยวนะฮะ เสี่ยเปียช่วยด้วยมาแล้วสวัสดีครับ พี่ป๊อปพี่บ่าวอายุเท่าไหร่บ่าวอายุ28นะฮะ <coughs> 28ใกล้29อย่างบ่าว28ปีบริบูรณ์นะฮะ
อยู่ในนี้พี่น้อยอ่อนสุด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อคืนเอกอ้อนแม่ฟ้าชวนแม่ฟ้าคุยนี่เมื่อคืน อ๋อเมื่อคืนเขามีแสดงว่าเมื่อคืนอารมณ์ดีอะเด็ก ผมไม่กลัวหลุดผมกลัวเขาลากแล้วตูดขาดตูดถุงขาดมากกว่าผมว่า ไปหาปลาไม่ชวนเลยนะป๊อปมาเลยครับเสีย <coughs> พี่น้อยไปปลุกมาแต่เช้าเลยพี่น้อยไปลากมา กับลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่มาแล้วก็ขึ้นไปก่อนแล้ว สวัสดีครับเสียกดไลค์ให้รอบสองขอบมากครับ พี่ธนวัฒน์ขอบมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ พี่ปอนยังไม่ได้ผมว่าปอนเช้าๆยังไม่ได้ไปฮะถ้าน้องจะไปคือน้องไปกินข้าว นะฮะที่ร้านค้าแล้วก็น้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ กลับมาตัดต่อ ช่องหมอปลาย Official เหมือนเดิมนะครับช่องหลัก <coughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะฮะ น้องออฟไม่ได้มาครับไม่ได้มาครับทีมงานวันนี้เนี่ยฮะมีแค่นี้3ท่านยังอยู่แค่3ท่านเหมือนเดิม4ท่านครับผม แล้วก็พี่หมอปลาขึ้นไปก่อนแล้วฮะ แกนนำขึ้นไปก่อนแล้ว อ๋อ ได้มาช่องพี่นุ้ยใช่ไหมฮะ ไม่ต้องบอกนะคะว่าใครอ๋อเอกแน่นอน คุณเอกคือคุงแน่นอนฮะ กดต่องไม่รู้ตื่นยังนะ ป๊อปปี้ดูเสื้อที่พี่ทนายให้เอกคุงด้วยนะ นี่อะดิผมตามหายังไม่เจอเลยอยู่กับพี่ต่องหรือเปล่าแต่ผมก็ลืมถามพี่ต่องนะ ใช่ครับเสื้ออุ๊ย นะครับเขาสกรีนคำว่าอุ๊ยเมื่อคืนน้องปอนบอกว่าจะขึ้นไลฟ์ ก็รออยู่เก้อเลย <laughs> เมื่อคืนเหรอฮะเมื่อคืนผมมาหาปลากันที่นี่แหละ ครับเลยไม่ได้ขึ้น แดดส่องแล้ว เสียเพลงนรกบนดินจะออกเมื่อไหร่ ใช่ครับเสียคลองหน้าบ้านนะฮะตรงสะพานนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอตัวไปทานข้าวนะครับ
ผมหายังไม่ได้กินเดี๋ยวกินก่อนได้ไง
ครับ โอเคฮะ พี่ชนันพรขอบมากครับขอบมากที่มารับชมด้วยแล้วกันนะครับขอให้ทานข้าวแบบ อร่อยนะฮะ
ปลาไม้
<laughs> ปลาไม้ ขอบมากครับ สวัสดีฮะสวัสดีอีกรอบนะไหนพี่
ล็อกกี่โมงแล้วนะ
8:01พอดีเลย สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับรอบสองแล้วเราขึ้นไลฟ์ต่อเนื่องเลย เอาแบบยาวๆนะฮะเอา แบบ ขึ้นเมื่อไหร่ค่อยลงแล้วกันนะฮะ ยาวๆไปเลยรอบนี้ นี่ปลา ผมว่าลากไปเกี่ยวไม้นี่ ถุงขาดนี่ฮาเลยนะ <laughs> หากันเป็นชั่วโมงนี่หมดเลยนะบ่าวนะ บ่าวโดนแน่ฮะ ไม่ใช่เอกคุงจ้าเป็นเสียงของเอก เป็นเสียงของใครฮะ <laughs> เป็นใครเอ่ยที่นั่งฮาอยู่คนเดียว สวัสดีฮะ <coughs> อ๋อ คือป้าย่าแกคุยคนเดียวใช่ไหม อันนี้ผมพอจะเข้าใจแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ผมเพิ่งเข้าใจหรือเปล่า ปลาอยู่นอกแขแล้ว <laughs> จับปลานอกแขฮะ เป็นทักษะพิเศษ เอา
ปลานอกแห
ว่าจะยาวๆสงสัยไม่ได้ยาวแล้วพี่ แบต
แบตหมด
เปล่า แบตยังได้ฮะยังได้ฮะ เดี๋ยว เหลือสัก 5-6% ค่อยลงแล้วกัน
หิน นะรู้ หี
หี
เป็นหี
หิน หิน
อาหินหนุ่มไม้
โอ้โหเต็มแหเลยนะยังไม่ยอมยังไม่ยอมพี่น้อยจะหว่านต่อ
อะไร
หว่านต่อหรือปลดก่อนฮะ
ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่ฮะพี่ PPFC ปลาเยอะนะ ปีนี้ยังไม่เยอะ แต่อยู่ในแหเยอะแล้วล่ะแต่พี่น้อยไม่ยอมปลด นะครับหว่านต่อ ปีนี้ <coughs> ยังไม่ได้ถึง 10% ของปีที่แล้วเลยปีที่แล้วนะฮะถ้าใครได้ดูนะปีที่แล้ว ที่พี่หมอปลาใช้สุ่มอะนะในช่องหลัก ปลาเยอะมากปีที่แล้วอะฮะ คือผมเดินปลดปลาผมเดินปลดปลาไม่ไหวอะปีที่แล้วอะปลาเยอะ เอาแล้วเอาแล้ว
หมดแรงแล้ว
<laughs> หมดแรงแล้วพี่น้อยหมดแรงแล้ว เอาสัก กี่นาทีดีรอบนี้ บ๊อบปี้บอกพี่น้อยเอาปลาฉลามมาฝากบ้างนะอ้าว <laughs> พี่น้อย FC บอกเอาปลาฉลามมาฝากบ้างนะ
ได้
ได้พี่น้อยบอกได้ฮะพี่
มาเอาเองนะ
<laughs> พี่น้อยบอกต้องมาเอาเองนะฮะ พูดแบบนี้บ๊อบปี้ฟังแล้วยังลื่นหูขอบมากครับที่พี่เอกมาเป่าขลุ่ยเรียกปลาใช่ใช่ฮะที่เอกคุงมาเป่าขลุ่ยเรียกปลานี่คือที่ตรงนี้เลย น้องป๊อปปี้คนจังหวัดอะไรฮะคนจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเอกขึ้นตึกแล้วอ๋อโอเคครับพี่ เขาน่าจะนะอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วล่ะถ้าเดินขึ้นตึกอ่ะผมขอตัวก่อนนะฮะผมขอตัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปนู่นไปนี่แล้วเขาก็จะเดินขึ้นตึก เอกคุงถ้าเขาไม่นอนอาการก็จะ ไม่ คือต้องปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวใช่ครับถ้าเขาไม่ได้นอนนะเขาจะเป็นแบบนั้นเลย ใช่ป้ายายาค่ะ <laughs> ดีนะที่ตามมาและอยู่ไลฟ์ ข้างๆว่าปี้อ๋อขอบมากครับขอบมากครับ
ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่แปด บ้านละโพและมาทุกท่านนะครับ
แวะ ไปทัก นุ้ยมาเอกอารมณ์ไม่ดีนอนขวางเตียงเลย
นะครับเวลา 18 นาฬิกา
<laughs> แสดงว่าเมื่อคืนนอนน้อยแน่นอน
ขอเชิญ
เมื่อคืนผมมัวแต่มาหาป้าเลยไม่ได้เอาเขานอนปกติจะเอา
ทุกหลังคาเรือน
เขานอนก่อนนะฮะ
เข้าร่วมประชุมประจำเดือนที่ศาลากลางบ้านและโพ
ตกปลาท่องโกได้บ้างไหม
และม
<laughs> ไม่ใช่ปลาท่องโกครับเป็นปลานี่แหละปลา
ี สวัสดิการ
หลายชนิดนะฮะ
วันละบาทนะครับ
ดูเอกแล้วสุขใจอ๋อครับพี่
มาเข้าร่วมประชุม ครับเพราะฉะนั้นก็
ถ้าดูให้สุขใจแบบจริงๆดูฮาดูแบบ
สมาชิก สวัสดิการ กองทุนวันละบาทของตำบลแม่ช้างนะครับก็
นะฮะดูความน่ารักของเขาต้องเวลาเขาอารมณ์ดีถ้าเขาอารมณ์ดีเนี่ย
วันนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกา
สุดๆแล้วนะฮะเอกดูอยู่ด้วยไม่เครียดนะฮะจากที่เราเครียดก็ไม่เครียด
หรือว่า6 โมงเย็นนะครับ ขอเชิญเข้าร่วมประชุมนะครับที่ศาลากลางบ้านและโพแห่งนี้ นะครับ ซึ่งจะมีวาระแจ้งที่ประชุมได้รับทราบ อยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ช่วยบอกต่อไปด้วย
มาคอมเมนต์มาคุยกันอีกฮะ
วันนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับหรือว่า 6โมง
นู่นข้างหน้าข้างหน้าก็หาอยู่ 4-5 ท่านเลยนะข้างหน้า
ขอเชิญ
เห็นไหมฮะ
พ่อแม่พี่น้องหมู่แปดนะครับบ้านและโพและมา
ใช่ฮะดูตอนไหนก็ให้หายเครียดนะครับ
หลังคาเรือนนะครับ ก็เรื่องประชุมประจำเดือน
สนุก แต่ต้องดูตอนเวลาเขาอารมณ์แบบดีด้วยนะ
และประธานกองทุนสวัสดิการ
ถ้าเขาอารมณ์ดีอ่ะเราก็จะพลอยอารมณ์ดีไปด้วยป๊อปปี้เอาเอกเข้านอนทุกวันนะได้ครับพี่เดี๋ยวผมว่า
วันละบาทนะครับ ศาลากลางบ้านและโพแห่งนี้
เดี๋ยวตามไปดูอาฉีด้วยตอนนี้เมื่อคืนผมก็เอาอาฉีนอน
วันนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกานะครับ หรือว่า 6 โมงเย็นนะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง
ข้างหน้ามีอยู่ห้าคน
หมู่แปดบ้านละโพและมาบนะครับทุกหลังคาเรือน
เราไม่น่าจะเดินไปถึงแล้วมั้งผมว่า
เขาเรียกประชุมประจำเดือนที่ศาลากลางบ้านและโพ นะครับ ซึ่งมีวาระ ที่จะแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบอยู่หลายเรื่องด้วยกัน นะครับ และวันนี้นะครับประธานกองทุน
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
สวัสดิการชุมชน
เอกเขาสัมภาษณ์แม่ฟ้าใช่ไหม
ของตำบลช้างหรือว่า
แสดงว่าอารมณ์ดีเมื่อวานอะ
ผู้ที่เป็นสมาชิกวันละบาทอยู่นะครับก็ขอเชิญครับ
เวลาเขาอารมณ์ดีเหมือนเขาจะหายอะ
เขาเรียกประชุมกลุ่ม นะครับ
เอาจริงๆนะบางทีผมมีความรู้สึกว่าเวลาเขาอารมณ์ดีเหมือนเขาใกล้จะหายแล้วอะ
ที่ศาลากลางบ้านและตัวแห่งนี้นะครับ ซึ่งประธานจะมีวาระแจ้ง
เวลาเขาได้นอนได้พักผ่อนเยอะๆอย่างเงี้ย
นะครับให้กับสมาชิก กลุ่มกองทุนวันละบาทได้รับทราบนะครับอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับเวลา
<laughs> ใช่เหรอฮะ
18 นาฬิกานะครับหรือว่า 6 โมงเย็น
ซาเอ็นโยต่อยเลยเหรอเขาเป็นคู่อริกันแล้วตอนเนี้ย
ให้กับ พ่อแม่พี่น้องหมู่แปดบ้านละโพและมาบ
พี่ยุจับปลามือเดียวให้ดูหน่อย
กองทุน สวัสดิการชุมชนนะครับวันละบาทนะครับ
<laughs> เขาจับปลามือเดียวอยู่
ตำบลอ้อน้อยได้รับทราบและเข้าร่วมประชุมกลุ่ม ในเวลา 18 นาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สวัสดีครับ
เราคุยเรื่องแถมแยกแยะผิดถูกได้ใช่ฮะเวลาเขา ดีๆอ่ะเหมือนเขาใกล้จะหายแล้วนะครับ ก็คงอยากให้เขาหายแหละผมก็อยากให้เขาหายแหละ
กลับแล้วมึงกลับแล้วกลับแล้ว
ไหนวะเนี่ย
อ๋อทำไมรอบนี้ไม่แจ้งเตือนนานจัง
ตกปลาวะเนี่ย
ผม <laughs> ไม่ทราบอะพี่ แต่ผมขึ้นนานแล้วนะขึ้นได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ
หาบันไดปลดก่อนแล้วเดินตามเรื่อยๆเดี๋ยวเจอไอ้คน
จับปลาสองมือยังยากเลยใช่ฮะโอเคแต่ปลาในแหจับมือเดียวได้พี่
ตามมา
โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วพี่น้อยบอกพอแล้ว ก็เดี๋ยวผมให้ดูปลา เดี๋ยวให้ดูปลาจะได้ไปช่วยปลดปลาพี่น้อยนะฮะเดี๋ยวนี่คือปลาตั้งแต่เช้า เดี๋ยว
นิ้ว
นี่ฮะ
ยังมาอีกอะเด็กอย่างเงี้ย
เห็นไหม
ก็ไม่มาแล้ว
จะไปตัดผมอีกอะ พาพวกไปรายงานตัว
คนเดิม
โอเคครับไว้ติดตามนะฮะ ไลน์หน้าด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามไลน์หน้าด้วยนะกันฮะ
นั่นไอช่อนนะ
ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็เช้านี้ฮะ หาปลาก็ เดี๋ยวรอบหน้าไปด้วยได้ครับเสียมาเลย
เดี๋ยวฝากตามช่องผมด้วยดิ บ่าวด้วย
โอเคฮะ
เบาพาคุย
เครื่องใหม่ลิฟอัพ YouTube ใหม่ครับโอเคครับสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับผม